สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วีหก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะ เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตำรวจ ยี่สิบห้า นายตอนนี้ก็ถูกย้ายเข้ากรุถูกตั้งกรรมการสอบสวน นะครับหลังจากเกิดเหตุ นะ มือปืนไปยิงถล่มตำรวจได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนายแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งนายเป็นสารวัตรแล้วก็รองผู้กำกับ ในช่วงงานวันเกิดของ กำนันนกนะครับที่นครปฐมเจ้าพ่อใหม่ เมื่อก่อนนี้ก็มีเจ้าพ่อที่นครปฐม นะตอนนี้เจ้าพ่อนครปฐมไม่อยู่แล้วก็เจ้านี้ก็พยายามทำตัวเป็นเจ้าพ่อนครปฐมต่อ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะต่อมาตำรวจก็ทำการวิสามัญคนร้าย
มันเป็นเหตุอุกฉกรรจ์ที่ถึงบอกว่า ตำรวจโดนห้านัด แล้วพี่น้องประชาชนตาดำๆจะมีที่ยืนตรงไหนพี่ถามมาพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่พี่ก็พี่ไอ้เรื่องของการวิสามัญฆาตกรรมเนี่ยมันเป็นแนวทางสุดท้ายจริงๆพี่ก็พูดบอกแล้วว่าถ้าถ้าต่อสู้ขัดขืนแต่พี่บอกว่าแนวการการทำคดีพวกนี้เราต้องการที่จะเชื่อมโยงให้ถึงผู้บงการหรือผู้สั่งการ นะครับถ้าถ้าเราถ้าเราได้เขาเป็นๆทำเป็นๆเนี่ยโอกาสที่เราจะสอบปากคำเขาเพื่อเชื่อมโยงมันก็มีสูงพี่ไม่อยากให้มองเป็นเรื่องของให้การแก้ไขไม่มีแล้วตำตำรวจกฎหมายใหม่พรบอุ้มหายมันมามันทำงานยากครับนะครับเราเราไม่มีนโยบายที่จะทำให้พี่ก็ให้แนวทางตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าอันนี้ถ้านอกจากเขา ต่อสู้ขัดขัดขืนแล้วภยันตรายจะถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ว่ากันไปตามตามอำนาจหน้าที่ที่ตำรวจมีตามกฎหมายนะครับก็ก็ว่ากันไป
ท่านครับคนร้ายยิงใส่กี่นัดครับ
เท่าที่เห็นที่ประตูเนี่ยสองนัดนะครับยิงยิงใส่
คือเปิดฉากยิงใส่
ใช่ครับ
ตำรวจก่อนเลย
ใช่ครับ
ก่อนที่เรามาเจอเนี่ยเราได้คุยอะไรกับเขาไหมครับ
แต่แต่ ไม่ได้คุยเลย <laughs> เราพยายามเราพยายามตามเห็นเห็นบอกพยายามตามมาก็ใส่เลยวันนี้พี่ยังไม่ได้ดูในรายละเอียดนะครับพี่พี่มาขอให้ให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนตอนนี้คุณหมออัยการฝ่ายปกครองอะไรเนี่ยมาทำการชันสูตรเรียบร้อยครบตามตามกระบวนการของการชันสูตรพลิกศพนะครับ
คือจริงๆแล้วนายหน่องเนี่ยก็จะพร้อมสู้อยู่ตลอดเวลาเลยถูกไหมครับเนี่ย
คือคือผมว่าเขาเขารู้ตัวนะครับเขาเขาพกปืนอยู่ตลอดเวลาเมื่อวานเราก็บอกแล้วว่าอันตรายแล้วก็เตือนพี่น้องข้าราชการตำรวจที่ที่ตาม ติดตามฝ่ายสืบสวนที่ติดตามคนร้ายว่าให้ระวังเพราะเขาเขามีอาวุธปืนแล้วสามารถยิงในตำรวจระดับสารวัตรเนี่ยนะครับกลางโต๊ะที่มีนี่นะในตำรวจอยู่เยอะๆก็ อย่างไรว่า
อ้าวจ้างอวยพรนะ Happy birthday อวยพรนะรู้นะ
ครับขอ ให้กำนันนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ในเส้นทางนี้ ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายนะครับ ยกเว้นพี่นพ ครับ ครับไทยโย ไทยโย ไทยโย
Happy birthday to you
ก็วันนี้อย่างนี้ครับคดีวันนี้เนี่ยแบ่งเป็นสามส่วนนะครับนะก็ คดีแรกก็คือคดี การก่อเหตุยิงนะครับสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงนครปฐมนะครับอันนี้เป็นคดีแรกซึ่งท่านผบตรเนี่ยได้มีคำสั่งให้โอน ไปเป็นให้กองปราบเนี่ยเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนขณะนี้นะครับนะ ก็เพื่อจะให้การสอบสวนเนี่ยเป็นไปด้วยความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ยุติธรรมนะแล้วก็วิ่งเต้นคดีไม่ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนแรกนะครับนะส่วนที่สองก็คือส่วนคดีวิสามัญนะฮะซึ่งมีการวิสามัญ ตัวมือปืนนะครับไปในช่วงเมื่อคืนนะครับนะในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีส่วนนี้ก็จะเป็นอำนาจสอบสวนเป็นความรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับก็คือท้องที่เกิดเหตุที่มีการวิสามัญส่วนที่สามนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะฮะ โดยเป็นเรื่องของข้าราชการตำรวจเนี่ยที่กระทำผิดต่อหน้าที่ก็คือความผิดฐานหนึ่งห้าเจ็ดนะครับนะก็เดี๋ยวส่วนนี้เพราะฉะนั้นคดีเรื่องนี้จะมีอยู่สามส่วนหลักๆนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนแรกเนี่ย สำนวนก็จะส่งไปส่งไปกองปราบปรามนะครับนะส่วนที่สองที่สามก็คือส่วนตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับนะว่ามีใครบ้างกับคดีวิสามัญนะครับก็อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับซึ่งผมก็จะกำกับในสองส่วนหลังนะครับส่วนในเรื่องของคดีคดีหลักก็คือคดียิงสารวัตรนะฮะทางท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็จะเข้าลงมาดูนะครับในฐานะรับผิดชอบเรื่องการเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับแต่ว่าในการสืบสวนนั้นเนี่ยนะเราช่วยกันนะเราร่วมกันในการสืบสวน รวบรวมพยานฐานเพื่อจะเอาเข้าสำนวนการสอบสวนนะครับนะว่านั้นจะเป็นอย่างนี้ส่วนความก้าวหน้าในวันนี้นะครับนะก็นอกจากมีการวิสามัญคนร้ายแล้วนะครับนะก็สิ่งสำคัญต่อมาเหมือนที่ผมเรียนก็คือเรื่องสำนวนการสอบสวนการรวบรวมพยานฐานเพื่อจะเอาผิด ผู้กระทำผิดทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นการสอบปากคำของแม่บ้านนะครับนะของเจ้าของร้านโต๊ะจีนนะครับรวมถึงพนักงานโต๊ะจีนทั้งหมดนะที่อยู่ที่เกิดเหตุส่วนพรุ่งนี้สิบโมงนะครับก็จะสอบในส่วนตำรวจทั้งหมดนะยี่สิบกว่านายนะน่าจะประมาณเกินกว่ายี่สิบเอ็ดนายวันนี้กำลังพิสูจน์ตัวอยู่นะครับนะน่าจะมีประมาณถึงยี่สิบห้านายนะครับแล้วก็ในส่วนของคนข้างนอกอีกส่วนหนึ่งประมาณ หกเจ็ด นายนะซึ่งวันนี้ผมประสานหมดแล้วนะครับนะก็พรุ่งนี้ก็จะสอบทั้งหมดนะครับ นะแล้วก็ ในห่วง สามสี่ วันนี้คดีนี้ก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับ ก็ต้องเรียกว่าคดีนี้พยานหลักฐานมันนิ่ง เนื่องจาก ตัวบุคคลมาเห็นชัดเจนแล้วนะครับแต่ที่ต้องไล่ไปให้ได้ก็คือหนึ่ง การทำลายที่เกิดเหตุการทำลายพยานหลักฐานนะมีใครร่วมด้วยนะครับตำรวจเกี่ยวข้องไหมนะครับใครเป็นคน สั่งการใครเป็นคนอำนวยความสะดวกนะครับ
เรียนว่าผม ผมผมจะพูดตรงไปตรงมานะ ว่าจากข้อมูลที่ผมไปนั่ง สอบตำรวจทุกคนเนี่ย มันไม่มีเกี่ยวกับเรื่องส่วยแต่มันมีเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า คนที่อ่า มีอำนาจมีบารมี ขอตำแหน่ง ในการโยกย้ายญาติตัวเองแล้วไม่ได้ก็เกิดอารมณ์ แล้วก็มีเรื่องของการกินเหล้า ปะทะคารมกันนะครับ ใครนึกว่าใครแพ้ใครชนะ แล้วก็เกิดอารมณ์ตามมาเท่านั้นเองมันเรื่องแค่นี้แต่ผมว่า อ่าผมผมผมอยากจะมองว่าวุฒิภาวะบางคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน จริงๆเรื่องพวกนี้มันมีการขอโทษขออภัยกันแล้วมันก็น่าจะจบแล้วมันก็เกิดมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา ตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะครับ ยืนยันว่าไม่มีเรื่องส่วยมาเกี่ยวข้อง มีแต่เรื่องบนโต๊ะอยู่สองเรื่องเท่านั้น ไม่มีครับไม่มียังไม่มีการเซ็นทั้งนั้นวันนั้นตกลงกันไม่ได้ ไม่มีไม่มียืนยัน
เป็นการตกลงก่อนหน้านั้น
ขอขอในวันนั้นนะครับขอในวันนั้นแล้วก็ไม่จบเพราะว่าอ่าผู้ตายเนี่ย บอกว่ามันเป็นขั้นตอนวิธีการแล้วก็ให้มันถึงวาระอะไรพวกนี้นะครับก็เท่านั้นเองแล้วก็มีอารมณ์ว่าขอไม่ได้ เคยทำอะไรคนอื่นยอมหมดวันนี้คนขอไม่ได้ก็มีอารมณ์ ครับตำรวจทางหลวงเนี่ยวันนั้นที่เกิดเหตุเนี่ย อ่าผมก็ซักถามรายละเอียดพอสมควร มันมีประเด็นอยู่ว่าตำรวจทางหลวงที่โดนยิงเนี่ย ก็มีเจ้าหน้าที่ของตำรวจทางหลวงส่วนหนึ่งที่อยู่ในงานเนี่ย นะครับ อ่า ตกใจ ตื่นตระหนกกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาคิดก็คือเขาต้องการเอา ผู้บาดเจ็บ ไปโรงพยาบาลให้รวดเร็วที่สุด มันก็เลยไม่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ไปที่อยู่โรงพยาบาลเพราะตอนนี้ผมอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็อยู่ตรงนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับ ตำรวจทางหลวงด้วยนะครับเขาไม่ใช่ว่าไม่อยากจะจับไม่อะไรแต่พอเกิดเหตุซึ่งเนี่ยเขาพยายามเอาคนเจ็บ มามาที่โรงพยาบาล เพื่อรักษาชีวิตไว้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเขาก็มีเจตนาที่จะช่วยเหลือ ส่วนส่วนการที่จะทิ้งตรงนั้นไปจนทำให้ อ่า
ไปดูประวัติของกำนันนกนะฮะกำนันตำบลตากล้องใกล้ชิดกับบ้านใหญ่ฮะจังหวัดนครปฐม นะฮะ นายประวีนจันคล้ายหรือกำนันนกนะฮะกำนันตำบลตากล้องเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนเป็นได้สามเดือนเองนะฮะก็ปรากฏว่าก็รับตำแหน่งกำนัน โดยทำการ รับช่วงมาจากนายประโยชน์จันคล้ายนะครับผู้เป็นพ่อซึ่งเคยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน เมื่อสิบปีก่อนหลังเข้าดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเพียงหนึ่งปีเท่านั้นนะครับอดีตกำนันตำบล ตากล้องได้เสียชีวิตเขาจึงลงสมัครกำนัน และก็ได้ตำแหน่ง กำนันนกจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตามนายประโยชน์พ่อของกำนันนกนั้นชาวบ้านต่างเรียกกันว่า ผู้ใหญ่ประโยชน์ นะครับประกอบธุรกิจรับเหมารายใหญ่ของจังหวัดนครปฐม นะครับชื่อปรวีนกก่อสร้าง อยู่ริมถนนสายตากล้องดอนตูมนะครับหมู่สองตำบลตากล้องอำเภอเมืองนครปฐม สนิทสนมกับนักการเมืองระดับชาติ และในนั้นพื้นที่นะครับรับเหมา หลายจังหวัด ทั้งทำถนน ก่อสร้างนะคลองแม้กระทั่งวางท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ นะครับปัจจุบันกำนันนกและนายประโยชน์ผู้เป็นพ่อ ร่วมธุรกิจด้วยกัน เป็นบริษัทที่ได้รับการประมูลงานก่อสร้างมากที่สุด ในสายของบรรดานักการเมือง โดยกำนันนกเป็นผู้ประสานงานในการรับเหมาและเป็นผู้ดูแลธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการประมูล และรถบรรทุกต่างๆซึ่งมีรถบรรทุกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยคันและเป็นผู้เจรจา คลังสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกด้วยสำหรับประวัติของนายธนัญชัยหมั่นมาก มือยิงตำรวจ มีอายุ สี่สิบห้า ปี เรียกชื่อในราชบุรีว่าหน่อง หนองกบ อยู่บ้านหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีมีภรรยาสองคน คนแรกอยู่ที่ตำบลปากแรดอำเภอบ้านโป่งภรรยาคนปัจจุบันถูกเรียกมาสอบอยู่ที่ตำบลหนองกบ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน ทำธุรกิจสีเทาปล่อยปล่อยกู้อัตราดอกเบี้ยโหดรับจ้างทวงหนี้ ซึ่งต้องพึ่งผู้บารมี จึงเข้าหากำนันนกนะครับหวังช่วยปกป้อง จนได้รับความไว้วางใจมาอยู่ด้วยจนถึงปัจจุบันทั้งนี้จากการตรวจสอบประวัติของนายหน่อง หนองกบก็พบว่า เป็นคนชอบพกปืนมีอาการเมาก็จะชักปืนขึ้นมายิง นะฮะล่าสุดก็เคยถูกดำเนินคดียิงปืนขึ้นฟ้าฉลองปีใหม่ ที่ตำบล สามควายเผือกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา เหตุการณ์มันเป็นยังไงมีคนตั้งคำถามกับผมจริงๆแล้วเขาก็จัดงานวันเกิดกันแต่พอเขาจัดงานวันเกิดกัน สิ่งที่ตามมาก็กำนันนกก็พยายามจะขอให้หลานเนี่ยซึ่งเป็นตำรวจเหมือนกันนะย้าย จากจราจรมาอยู่วิทยุสารวัตรก็บอกว่าไม่มีตำแหน่งว่างในตอนนี้นะฮะ และปรากฏว่าก็มีการตบโต๊ะขึ้นมาตบโต๊ะแสดงความไม่พอใจไม่ยอมย้ายนะโน่นนี่นั่นสิ่งที่ตามมาก็คือ เจ้าหน่องเนี่ยก็ไปยิง สารวัตรกับรองผู้กำกับ สารวัตรตายรองผู้กำกับได้รับบาดเจ็บสาหัส นะครับบิ๊กโจ๊กลงไปยังพื้นที่บิ๊กต่อลงไปยังพื้นที่นะฮะบทสรุปก็คือมีการย้าย ยี่สิบห้า ตำรวจที่เข้าร่วมงานวันเกิด นะฮะของกำนันนกนะซึ่งจัดใหญ่โตมโหฬารเลย แล้วก็ปรากฏว่า ขณะเกิดเหตุเนี่ย ก็ไม่ทำการจับกุมคนร้ายนะฮะ ต่างคนต่างเอาตัวรอดนะครับซึ่งบิ๊กโจ๊กบอกว่าอาจจะต้องโดนดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต่อมาตำรวจก็ไปทำการจับกุม นะฮะหน่องนะซึ่งเขาใช้ตั้งถูกตั้งฉายาว่า หน่องหนองกบ <coughs> แล้วก็ทำการวิสามัญฆาตกรรม เป็นที่เรียบร้อย นะครับกำนันนก ก็ ถูกกระทรวงมหาดไทยปลดออกจากกำนันนะอนุทินก็สั่งทันทีปลดทันที แล้วก็สั่งให้ชาดาทำการ ตรวจสอบผู้มีอิทธิพลซึ่งผู้ผู้มีอิทธิพลนั่นก็ชาดาก็คงรู้จักดีที่นครปฐม <laughs> นะครับ แล้วก็สิ่งที่ตามมานะครับ ก็มีการเอาผิด นะฮะกำนันนก เพราะว่าแม่บ้านรับสารภาพ ว่าให้ทำลายหลักฐานไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดล้างเลือดเก็บของ นะครับในที่เกิดเหตุ ทำให้ตอนนี้เจ้าตัวก็ปฏิเสธในรูปแบบต่างๆแหละไม่ยอมตอบเรื่องนี้ นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือไอ้ตำรวจเยอะแยะไปทำไม นะครับสาเหตุหลักๆที่เป็นแบบนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ก็เพราะว่าตำรวจต้องอาศัยนักการเมือง กำนันนกพ่อรู้จักนักการเมือง ซึ่งเป็นบ้านใหญ่ที่จังหวัดนครปฐมเป็นอย่างดี นะก็เป็นสังกัดพรรคการเมืองใหญ่ที่เป็นรัฐบาลณปัจจุบัน ก็เลยไปฝากเนื้อฝากตัวหวัง ที่จะ ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง นะครับก็เลยทำให้มีอิทธิพลแล้วก็เรื่องของส่งของสวยรถบรรทุกด้วย นะฮะเพราะกำนันนกเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสวยรถบรรทุกที่มีข่าวอื้อฉาวที่ผ่านมานะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นทำไมระบบมันเป็นแบบนี้ตำรวจต้องไปอยู่ภายใต้อานัตของนักการเมืองโดยเฉพาะนักการเมืองท้องถิ่น และนักการเมืองระดับประเทศ เพราะ ตำรวจอยู่ภายใต้อานัต นะครับคำสั่งการบังคับบัญชาของนักการเมืองและพรรคการเมือง ทำให้ตำรวจกลับกลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง นะตำรวจต่างๆจึงเข้าไปทำการซูฮก บางคนบอกว่าตำรวจคนนี้น้ำดีจะน้ำดีน้ำเสียก็ไปซูฮกเขา นะนั่นคือสิ่งที่เห็น ตอนนี้มันควรจะเป็นยังไงนะเรื่องคดีก็คงจะว่ากันไปไปตามกฎหมาย กำนันนกก็คงไม่รอด นะครับเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการ ยิง สารวัตรเสียชีวิตแล้วก็รองผู้กำกับได้รับบาดเจ็บสาหัสทำลายหลักฐานนะนี่หนีไม่พ้น ถึงแม้ว่าลูกน้องเนี่ย จะตายไปแล้ว แต่สิ่งที่มันสะท้อนสังคมมันบอกให้เห็นว่า บ้านเมืองของเราเนี่ยสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมรวมหมู่ นะครับสิ่งที่ไม่เหมาะมากที่สุดคือตำรวจไปขึ้นตรงกับนักการเมือง พอตำรวจทหารไปขึ้นตรงกับนักการเมือง นักการเมืองก็ใช้ตำรวจทหารเป็นเครื่องมือ นะครับใครอยากจะได้ยศใครอยากจะได้ตำแหน่ง ก็ตกเป็นเครื่องมือของนักการเมือง นะครับกรณีนี้ เป็นหลักสะท้อนให้เห็นว่าเชิงโครงสร้างเรามีปัญหา นะครับในอนาคตมันควรจะมีการปฏิรูป ให้ตำรวจทหาร นะครับมาเป็นองค์กรอิสระ นะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศได้ แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปเราก็จะคงเห็นภาพแบบนี้ตำรวจไปอยู่ภายใต้อานัตนักการเมือง และสุดท้ายเหตุการณ์แบบนี้ก็จะเกิดซ้ำๆขึ้นอีกได้อย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ